นัตถิโลเกอนินทิโตคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
สถานที่บ้านมีดหมอน้อยอยู่นี่ พอถึง ตรงศาลาประชาคมเนี่ยหมู่บ้าน หมู่สี่เขาสมครครับ เข้าไปซอยนี้เนี่ย เข้าไปนิดเดียวจะเจอบ้าน มีดหมอน้อยซ้ายมือ เข้าไป100 เมตร ตอนนี้มาถึง บ้านมีดหมอน้อยนะครับ นี่ครับ อยู่นี่หมอน้อยเขาบ้านว่า อยู่หมู่สี่ครับตำบลเขาสมคร เบอร์โทร นี่ครับ ทำมีดอาคมนะครับ มีดอาคมส่งตามวัด ตอนนี้เป็นรุ่นหลานแล้วครับ ผลิตอยู่คนเดียวเลยนะ <laughs> อันนี้เป็นฝัก เนี่ยงานฝีมือครับงานฝีมือ ทำกันอยู่สองคน
แล้วมีหลังบ้านอีก
อ๋อมีหลังบ้านมีคนงานหลังบ้านอีก
ชุดหนึ่งค่ะค่ะมีหลังบ้านอีกชุดหนึ่งค่ะ
นี่ครับมีดหมอน้อย สมัยก่อนส่ง
หลวงพ่อบุญมี
ให้หลวงพ่อบุญมีนะครับเนี่ย
ค่ะ ก็ส่งเป็น เจ้าแรก
ใช่หลวงพ่อบุญมี
ยุคแรกๆเลยอะค่ะ
แรกเลย นี่เป็นงานฝีมือนะมีดาบมี อ๋อลงลายต้องใช้ตอกอย่างนี้เลยเนาะ
ค่ะ
โอ้โหกว่าจะได้เนาะ
มันกว่าจะได้แต่ละตัวค่ะ
ละเล่ม มันเป็นงานฝีมือด้วย
ค่ะ
อย่างนะครับ โอ้
อันนี้เตรียมส่งวัดค่ะ
มีลงรักด้วย เตรียมส่งวัดโอ้โหเยอะเลยเนี่ยเต็มลังเลย เอาไปปลุกเสกอีกทีนึงใช่ไหม
ค่ะก็ดีค่ะ
อันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
วัดคารวาสสระบุรี
นี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
เป็น5 นิ้ววันนี้ก็มีทั้งไซส์3 นิ้ว5 นิ้วนะคะแล้วก็
อ๋อ อ๋อเรียงกันอยู่
มี9 นิ้วด้วยค่ะ9 นิ้วด้วย
อันนี้โรงงานนี้ทำฝักหรือทำอะไร
ทำฝักทำด้ามค่ะประกอบ
ด้ามด้วย สองคน นี่ เป็น อ๋อ ใหม่ๆเลย นี่คนหนึ่ง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ